สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการ มีข่าวอะไรดี <laughs> โอ้ยเป็นลม ขับรถมาเหนื่อย จอดรถนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องประชาสัมพันธ์นิดหน่อยนะครับนิดหน่อย ประชาสัมพันธ์นะครับ ใครเข้ามาแล้ว แชร์ลงกลุ่มให้หน่อยนะครับ สวัสดีพี่ประพจน์โอ้โหพี่พจน์ทำอะไรอยู่เนี่ย แชร์ลงกลุ่มให้หน่อยพี่ประพจน์ ซื้อเสื้อยัง <laughs> หนูข้าวหอมหนู เมเม่สวัสดีคุณสวัสดีพี่สุพรชัยนะครับ สวัสดี7ท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวมีข่าวประชาสัมพันธ์นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่งอย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเนื้อสืบเนื่องจากเมื่อวาน สวัสดีครับคุณพิชิตแซ่เซียนะครับ สวัสดีทั้งสายลอตเตอรี่และก็สายพระเครื่องนะครับสวัสดีคุณเก่ง แสงสุขใสสวัสดีคุณมริวานวงนินนะครับสวัสดีคุณพรทิพย์แชร์ลงกลุ่มให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวสัก20โอ้โห13คนดูละ20คนดูเดี๋ยว สวัสดีน้องบาสนะครับ สวัสดีคุณไรนี่สวัสดีพี่จิตรกรนะครับสวัสดีคุณพรทิพย์เป็นไงขายดีไหมหวย ขายดีอยู่เนาะ ผมนั่งอยู่ที่ปั๊มปตท.แห่งหนึ่งนะครับแถวแถวสีดา แม่ค้านั่งหลับ ว่าจะไปดึงลอตเตอรี่อยู่แล้วไม่รู้แกจะตื่นหรือเปล่านะครับ นู่นเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเดี๋ยวไม่เชื่อหาว่าผมโม้นะครับ เห็นไหม นู้นนะเห็นแผงนะครับ นะแม่ค้าหลับอยู่หลังแผงนะครับ แม่ค้านั่งหลับอยู่หลังแผงอ่ะ ว่าจะไปแอบดึงลอตเตอรี่อยู่แล้ว <laughs> ราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูราคากันเลยนะครับ อ้าวตรงนี้เดินมาหน้ากล้อง เห็นไหมเห็นราคาไหมโอ้โหนี่ซูมสุดแล้วนะครับ ซูมสุดแล้ว ดูราคานะครับ นุ่น5 ใบ700ใบเดียว110 <laughs> ใบเดียว110นะครับใบเดียว110สวัสดีพี่พันธ์สวัสดีคุณพรทิพย์นะครับ สวัสดีคุณเต๋า สวัสดีครับเฮียนะครับ วันนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับนี่ นะครับเสื้อของชมรมเรานะครับเสื้อ นี่นะครับ ทำออกมาแล้วนะตอนนี้ก็ ทำล็อตที่2แล้วล็อตแรกเนี่ยทำมาให้คณะกรรมการลองใส่กันแล้วก็ ไป ประชุมหรือว่าไปคุยกับทางกองสลากก็ใส่แล้วมีแต่คนชมว่าสวยนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเสื้อชมรมฉลากเสรีของเรานะครับ เป็นแบบนี้นะครับคุณกำกำสวัสดีครับสวัสดีคุณจิพานุนะครับสวัสดีคุณปอมสวัสดีคุณณัฐพงศ์สวัสดีคุณพัทยาสวัสดีคุณกำกำ สวัสดีรวยรวยรวยสวัสดีครับโชคดีวันนี้ ทันไลฟ์สด <laughs> นี่มาขายเสื้อขายเสื้อ <laughs> ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยวันนี้มีมาขายเสื้อ นี่เสื้อชมรมนะครับดูสวยไหมสวยไหมชมรมเป็นแบบนี้นะครับตัวละ300 บาท นะครับ ตัวละ300 บาทค่าส่ง เหมาส่ง50 บาท ทุกหนึ่งออเดอร์นะครับทุกหนึ่งออเดอร์ค่าส่ง50 บาทเหมานะครับ ก็ ถ้าสั่งตัวเดียวก็350 บาทแหละนะครับ สวัสดีจ้าก็ยังไงถามว่าเสื้อเนี่ยเราทำเพื่ออะไรนะครับเราทำมาเนี่ยเราสั่งไปเยอะๆเนี่ยมันจะโดนตัวละ200กว่าบาทแล้วเรามาขายในราคา300 บาทนะครับ300 บาทเนี่ยเราจะเหลือส่วนต่างอยู่บ้างในการค่าทำงานสำหรับคนที่ จัดส่งจัดแพ็คอะไรเนี่ยก็ต้องมีค่าแรงนิดนึงนะครับตรงนั้นก็ถามว่าไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายหรอกนะครับ แล้วถ้าเกิดสั่งกันเยอะๆเนี่ยมันเหลือนะครับมันเหลือเงินส่วนต่างในการเราก็จะเอาไว้ดูแลชมรมในการที่หลายท่านเนี่ย เข้าไปร่วมกิจกรรมหรือว่าไปเดินหน้าขับเคลื่อน เรื่องชมรมของเรานะครับในแต่ละครั้งมันมีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนใหญ่ก็ควักกระเป๋ากันเองทั้งนั้นแหละแต่พอไปบ่อยๆเข้าทุกคนก็อย่างที่รู้นะ ส่วนหนึ่งก็แต่ทุกคนก็ไม่ได้บ่นอะไรกันหรอกแต่ว่ามันก็มีคนนำเสนอว่าอยากจะบริจาคเงินอยากจะช่วยเงินอะไรกันอย่างเนี้ยสวัสดีคุณลีลอตโต้นะครับอยากจะช่วยเงินกันคราวนี้ว่า ผมรู้ว่าถ้าจะเอาเงินมาให้โดยตรงเนี่ยมันก็มาเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ที่ เดี๋ยวมีข้อครหานินทาเยอะนะครับผมก็เลยบอกว่า ก็ทำเสื้อนี่แหละทำเสื้อให้ทุกคนได้ไปใส่ ให้แสดงตัวตนว่าชมรมฉลากเสรีเนี่ยคือผู้ที่ให้ความร่วมมือกับกองสลากในหลายๆโครงการนะครับในหลายโครงการพูดง่ายๆว่าเราเป็นเด็กดีนะครับ เพื่อเสื้อตัวนี้ก็ใส่ไปแล้วก็ไม่อายใครแหละนะครับสวยสวยอยู่ไหมครับสีเอาสีนี้เลยนะสำหรับสมาชิกที่สั่งจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบนี้เลยด้านหลังจะนี่มีตัวหนังสือให้พร้อมเลยนะครับ ส่วนต่างก็ อยู่ประมาณ50 บาทแหละ ถ้าสั่งมากๆนะเพราะว่าถ้าสั่งน้อยๆเนี่ยอย่างที่ผมสั่งเนี่ยตัวเนี้ยผมโดนไป400 บาท <laughs> เพราะว่าสั่งน้อยนะครับค่าบล็อกค่าอะไรด้วยตกไปตัวละ400 บาทนะครับแต่ว่าพอสั่งมาเยอะๆเนี่ยก็จะลดราคาลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยตั้งกันอยู่ที่ราคา300 บาทนะครับวันนี้ก็เข้าไปที่กลุ่มเลยนะครับมีการแจ้งอยู่หรือถ้าใครจะทักมาเดี๋ยวผมส่งลิงก์ในการเข้าไปสั่งซื้อได้ไม่ต้องสั่งกับผมนะ เรามีแอดมินมีน้องๆทีมงานดูแลอยู่จะส่งให้อยู่นะครับสั่งกับผมเนี่ย ก็ไม่ได้ตังค์ไม่ได้เพื่อหรอกครับเพราะว่า ผมให้น้องๆน้องฮัทกิรนานะครับเป็นคนดูแลนะครับจะมีอยู่บัญชีเดียวนะสำหรับ ยังไม่ได้เป็นบัญชีชมรมนะครับตอนนี้เป็นบัญชีของเลขาชมรมอยู่ก่อนนะครับเพราะว่าเรายังทำอะไรไม่ทันนะครับเลยไม่กล้าที่จะบริจาคโดยตรงเอาเงินมาบริจาคแต่ว่าเราขายเสื้อเนี่ยโอเคยังใช้บัญชีของสมาชิกได้อยู่นะครับ สวยครับสั่งของแล้วครับขอบคุณมากคุณณัฐพงศ์นะครับ สวัสดีน้องบาสนะครับสวัสดีคุณเลดี้นะครับสวัสดีคุณดาราทิพย์นะครับเนี่ยเห็นไหม ใส่ไป มันก็สวยดีนะครับใครเห็นใครก็ทักนะครับกองฉลากยังชมว่าสวยเลยนะครับ มีทุกไซส์ครับคุณกำกำนะครับมีทุกไซส์ เดี๋ยวทักเข้าไปในเขาเรียกว่าอะไร LINE Official ของกลุ่มเรานะครับทางน้องๆก็แชร์ให้อยู่หรือว่าถ้าทักผมมาเดี๋ยวผมแชร์ให้นะครับลิงก์ที่จะเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับสั่งตามไซส์เลยมันจะมีไซส์ให้เราเลือกเลยว่าของเราไซส์เท่าไหร่1XL 2XL 3XL มีทั้งนั้นนะครับมี เราก็สมควรจะเลือกไซส์ที่เราใส่อยู่ประจำนะครับสั่งไปเขามีให้ทุกไซส์และทุกไซส์ราคาเดียวกันหมดนะครับซึ่งจริงๆแล้วไอ้ราคา 1XL 2XL อะไรที่มัน XL เยอะๆจริงๆแล้วมันจะแพงกว่าแต่ว่าเราไม่ได้มาแสวงหาผลกำไรนะครับเราเอามาใส่กันเพื่อความเท่ว่าง่ายๆแล้วก็ส่วนหนึ่ง จะพูดว่าไม่ขายเสื้อเนี่ยมันจะมีส่วนต่างก็คือค่าทำงานของคนที่ รับผิดชอบเรื่องนี้ส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องจ้างเด็กวันละ300อะไรเงี้ยช่วยแพ็คส่งของอะไรวันสองวันก็ต้องมีนะครับ ครับคุณกำกำสามเดี๋ยวสั่งเลยนะครับสั่ง คุณกำกำทักผมมาก็ได้เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์ที่จะสั่งของให้นะครับมันเป็น LINE Official ของกลุ่มเรานะครับสั่งไปเลยนะครับแล้วก็ไปโอนเงินให้กับน้องเขาไม่ต้องโอนมาให้ผมนะครับ นี่นะครับ เสื้อตัวนี้เลยนะครับ สั่งกันแล้วใส่ไปเนี่ยถามว่ามันมีผลดีไงก็อย่างน้อยชมรมสลากเสรีเนี่ยคือเด็กดีของกองสลากนะครับเราพยายามทำทุกอย่างที่กองสลากขอมาเราก็ให้ความร่วมมือนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแสดงตัวแล้วก็ให้ทุกคนเห็นว่าเราคือชมรมที่ เป็นเด็กดีว่าง่ายๆนะครับ กองสลากเห็นเขาก็จะดูอ๋อเดินไปเห็นเจอแล้วโว้ยนี่ อย่างน้อยเนี่ยคนที่ใส่เสื้อตัวเนี้ย ผมว่า10ใส่10คนก็ต้องขาย80 บาทสัก9คนแหละแต่บางคนอาจจะใส่แล้วไม่ขายผมก็ไม่รู้นะ สวัสดีคุณจำนงสวัสดีครับคุณ กานิกานะครับสั่งกันแล้วนะครับใครสั่งแล้วก็อย่าลืมถึงวันไหนที่ต่อเดี๋ยวจะเริ่มทำแล้วล่ะเพราะว่า ตัวอย่างเรามีหมดแล้วบล็อกอะไรขึ้นไปหมดแล้วก็คือเป็นแบบนี้ทุกอย่างเลยนะครับเป็นผ้า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผ้าเนื้อดีที่เป็นเกรดเดียวกับเสื้อ A to Z นะเสื้อยี่ห้อ A to Z ที่อยู่ในห้างนะครับ เป็นผ้าเกรดนั้นเลยนะครับเป็นผ้าเกรดนั้นเลยซักแล้วไม่ยืดไม่หดไม่ย้วยนะครับแล้วก็ไม่เป็นขนนะครับไม่เป็นขนนะครับอันนี้นะครับบอกเลยนะครับใส่ไปไหนมาไหนได้นะครับเท่ครับ เห็นไหมครับอันนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะ เราก็จะได้ส่วนหนึ่งถ้าสั่งกันเยอะๆเนี่ยก็ยอมรับว่าเดี๋ยวจะมีเงินเหลือในการดูแลชมรมเราก็จะทำกิจกรรมเคลื่อนไหวหรือว่าดูแล สมาชิกของเราไปเรื่อยๆนะครับเราทำกันแบบว่า ไม่ได้มาแสวงหาผลประโยชน์อะไรกันนะทำกันเรียกว่าแลกเปลี่ยนแล้วก็ช่วยเหลือกันแบบนี้ดีกว่าที่หลายคนติดต่อมาจะขอโอนเงินเป็นการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่รับตรงนั้นนะครับไม่รับตรงนั้นนะครับสวัสดีคุณ สุชินกรนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่สำรวมสวัสดีคุณวนะนะครับ ผมเอาไว้ใส่สบายขายหวยครับ ใส่ไปครับใส่วันเว้นวันก็ยังได้นะครับ2 วัน 3 วันใส่ทีก็ยังได้ครับสวยๆหรือถ้าเกิดว่ามีตังค์เยอะๆนะสั่งไปคนเดียว2ตัวเลยก็ได้ <laughs> จะได้ใส่บ่อยๆนะครับตัวเดียวนี่ดูนะครับดู นี่ด้านหลังนะครับด้านหลัง แล้วก็ แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก ผมเปิด คนที่เช่าพระครับผมนะคนที่ชอบภาษาพระนะผมเปิดประมูลพระองค์นี้อยู่นะครับใน Facebook ส่วนตัวผมนะ เที่ยงเนี่ยหมดเวลาแล้วตอนนี้เหลือเวลา25นาทีใครอยากได้พระองค์เนี้ย ผมเช่ามา 1,200 ตอนนี้ราคานำอยู่ที่700 บาท ไปประมูลกันเลยไปเหลือเวลา20กว่านาทีนะครับ ใครได้ก็เอาไปเลยแต่ที่แน่ผมขาดทุนแน่นอน <laughs> สวยนะครับให้ดูหน่อย ถือโอกาสถือโอกาส ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ นี่ด้านหน้านะครับหลวงพ่อพัดบุญยกโม อยู่ใน Facebook ส่วนตัวผมนะครับไปดูได้เลย ผมกำลังเปิดประมูลอยู่ปิดเที่ยงเนี่ยหมดเวลาแล้วไม่ต้องประมูลแล้วนะครับตอนนี้ 11:35 น.ถึงเวลาเที่ยงก็หมดเวลาประมูลก็ถึงตอนนั้นก็ ใครใส่ละราคาได้มากกว่าก็เอาไปนะครับ ผมได้มา 1,200 เนี่ยเหรียญเนี้ย ตอนนี้ราคานำอยู่700เนี่ยเหรียญเนี้ย ผมเช่ามา 1,200 แต่ผมเอามาประมูล สนุกสนุกกับสมาชิก Facebook ส่วนตัวนะไม่เกี่ยวกับตรงอื่น สามารถทำการสั่งซื้อเสื้อและยืนยันการชำระเงินได้ตั้งแต่วันที่ นี่น้องจูนแอดมินของเรา เอาลิงก์มาแปะให้แล้วเอาลิงก์มาแปะให้แล้วนะครับก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็เพิ่มเพื่อนแล้วก็สั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องเขาจะจัดส่งให้การโอนเงินอะไรจะมีรายละเอียดอยู่ตรงนั้นนะครับไซส์คนไทยใช่ไหมครับพี่สำอาง ใช่ครับไซส์คนไทยไซส์คนไทยมันมีไซส์อยู่นะ ถ้าอยู่ในกลุ่มนะกดเข้าไปดูแล้วครับมันจะมีไซส์ให้เลือกเลยนะครับมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเขาแยกให้อันนี้รายละเอียด พูดง่ายว่าเรา ให้ทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เสื้อไปแล้วผู้หญิงผู้ชายใส่ได้แล้วใส่อย่างสวยๆคือใส่พอดีเนาะบางคนสั่งใหญ่ไปเล็กไปเดี๋ยวมีปัญหาก็ไม่อยากใส่อีกเพราะว่ามันไม่เท่เนาะแต่เราก็เลยให้น้องๆมันมีไซส์ให้เลือกครับเป็นเสื้อขึ้นรูปนะครับไม่ใช่เสื้อโหล เป็นเสื้อขึ้นรูปสามารถสั่งได้ครับสามารถสั่ง pre-order เข้าไปได้เลยนะครับตอนนี้เราเปิดรอบแรกเนี่ยยันวันที่13นะยันวันที่13พอหมดวันที่13ไปแล้วก็หมดเขตการสั่งนะครับ ก็เสื้อแบบนี้แหละเป็นเสื้อขึ้นรูปครับ ผู้หญิงก็สั่งไซส์ผู้หญิงได้ นะครับรายละเอียดสามารถสั่งเข้าไป ในลิงก์ที่เนี่ยน้องจุนเนี่ยเขาส่งลิงก์มาให้แล้ว หรือถ้าเกิดใครหาลิงก์ไม่เจอเดี๋ยวทักส่วนตัวไปก็ได้เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับ ครับสวัสดีคุณพันพัฒน์นะครับ ไม่ใช่สิ คุณพันพัฒน์โอเคนี่แหละฝากไว้แค่นี้แหละ มีพระหนึ่งองค์กับเสื้อ ชมรมนะครับ เดี๋ยวผมไม่โฆษณาแล้ว เดี๋ยวหลายคนไม่รู้พลาดโอกาสออกไปแล้วจะมาเสียดายภายหลังนะครับ สวัสดีครับคุณแฟรงค์โนบอดี้นะครับสวัสดีคุณอมรหุ่นดีนะครับ ใครไม่หาลิงก์ไม่เจอถ้าในไปดูในกลุ่มนะครับลิงก์จะส่งเข้าไปเรื่อยๆถ้าในกลุ่มไลน์ชมรมเสรีของเรานะหรือว่าจะเป็นใน Facebook ก็ได้ที่เป็น เพจสลากเสรีของเรานะครับผู้ค้าสลากเสรี เนี่ยด้านหลังนะครับ นี่ครับจะปักแบบนี้นะครับ ปักหน้าปักหลังแล้วก็เสื้อ สีสวยมากเนื้อดีมากครับเนื้อดีซักแล้วไม่ยืดไม่หดไม่ย้วยนะครับ คือเราทำมาแล้วก็เอามาใส่ถาวรได้เนาะเอาใส่ไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ ใครเห็นชมรมนี้ก็ เป็นที่ภาคภูมิใจของชมรมเรานะครับที่ เป็นเด็กดีของกองสลาก <laughs> พี่สำอางไม่ทำสีขาวบ้างครับโอกาสหน้าครับคุณจิพานุ ล็อตแรก ขอเป็นสีเดียวกันก่อนนะครับขอเป็นสีนี้โอกาสหน้านะครับชมรมเราดีขึ้นเข้มแข็งขึ้นเคลื่อนไหวแล้วทำอะไรเป็นประโยชน์กับสมาชิกมากๆแล้วเราค่อยมาทำสีขาวกันดีกว่าเราจะได้เป็นสีเดียวก่อนนะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าทำขาวบ้างน้ำเงินบ้างอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะสับสนนะครับ แต่ถามว่าทำไหมทำแน่โอกาสหน้าครับแล้วหลายคน ถามถึงเรื่องว่ามีกระเป๋าไหมรอบหน้าเราจะทำให้นะครับแต่รอบนี้ขอเป็นซีรีส์เดียวขอเป็นแบบเดียวกันก่อนเนาะ เอาเป็นแบบเดียวกันก่อนเนาะเอาสีเดียวแบบเดียวทุกอย่างเหมือนเดิมสเปคเดิมสเปคเดียวกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแปลงนะ ขอดูผลตอบรับก่อน ถ้า <laughs> บางคนชอบเลยเอ๊ะใส่แล้วมันชอบแล้วใส่แล้วมันดีด้วยใส่ไปไหนมาไหนได้ด้วยแล้วอยากได้สีขาวเดี๋ยวเราจัดให้ครับเดี๋ยวเราจัดให้นะครับ ตอนนี้เอาสิ่งนี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่าเราไม่ใช่มืออาชีพเนาะเราสั่งทำแล้วก็เอามาขายนะครับ ต้นทุนก็อยู่200กว่าบาทเนี่ยเหลือ จาก200กว่าบาทก็เป็นค่าบริหารจัดการของน้องๆ ทั้งแอดมินและก็สมาชิกที่ทำงานให้เรานะครับเราไม่ได้ไม่เหลือกำไรอะไรหรอกเหลือสัก 1,000-2,000 ก็เดี๋ยวเป็นค่าน้ำมันในการ หรือว่าค่าข้าวในการที่สมาชิกไปไหนมาไหนในการเคลื่อนไหวก็แล้วกันเนาะตรงนั้น เพราะเราไม่ต้องการที่จะมารับเงิน100-200แล้ว สมาชิกทั้งนั้นมีแต่คนจะให้เงินนะครับแต่ว่า เราขายเสื้อง่ายกว่าขายเสื้อง่ายกว่าครับ อยากให้เพื่อนๆใส่เสื้อเหมือนกันด้วยมาเป็นสมาชิกแล้วก็ใส่เสื้อเหมือนกันนะครับเวลาผมไปเที่ยวต่างจังหวัดผมไปเจออย่างเงี้ยจะได้ทักทายถูกนะครับถ้าไม่ใส่เสื้อนี่ทักทายไม่ถูกเดี๋ยวหน้าแตกนะครับ <laughs> คุณจีพานุสั่งแล้วครับโอนแล้วครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีคุณประนอมสวัสดีคุณแอนนี่นะครับสวัสดีคุณระดาดาวเรืองนะครับโอเคเดี๋ยวผมเดินทางต่อพอดีเนี่ยจอดรถอยู่ในปั๊ม ใช่ไหมผมนั่งพูดอยู่เนี่ยตั้งแต่ เริ่มไลฟ์แล้วก็ตอนเนี้ย เอาแม่ค้าตื่นแล้วแม่ค้าตื่นแล้ว แม่ค้าตื่นแล้วแม่ค้าชะโงกหน้ามาดูหน่อยแล้วแต่ไม่มีใครซื้อหวยเลยนะครับ ผมอยู่หน้าปั๊มนะครับ เมื่อกี้นี่แม่ค้านั่งหลับ นั่งหลับอยู่เงี้ย <laughs> ว่าจะไปดึงหวยชุด5ใบสัก2ชุดไม่รู้จะนางจะตื่นหรือเปล่า <laughs> ปั๊มปตท.ปั๊มปตท. <laughs> แต่ราคาหายห่วงเลยพี่น้องเอ้ย1ใบ110 บาท <laughs> โอ้ย ถามว่าทำไมต้องขาย110 บาทเขาบอกเขารับมาแพงอ่ะสมมติเขารับมา993ยังไงเนาะ เอากำไรสัก10 บาทก็น่าจะอยู่ที่103 บาทหรือ105 บาทเนาะ มันก็ได้กำไร10 กว่าบาทแล้วนะครับก็ถือโอกาสอยู่นี่อะไรก็ต้องลงหลัก10หมดเนาะ <laughs> ปัวมันรู้ทันปัวมันนั่นก็เลยขึ้นมายังไงให้เราลงหลัก10แล้วก็ให้เราดันราคาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆดันจนกระทั่งเดี๋ยวพวกเราดันไปถึง120 130ก็แหละปัวมันก็ดันคนที่ได้น่ะได้เต็มๆก็คือหยี่ปัวหรือว่าไอ้พวกนายทุนทั้งหลายน่ะเนาะแต่พวกเราเนี่ยก็พยายามดันราคาเพื่อที่เอาตัวรอดนะครับดันไปจนกระทั่งเรียกว่า เตะหมูเข้าปากหมาว่าง่ายๆ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดเหนื่อย คุณจิพานุขายอยู่ไหนเอ่ย ถ้าเจอผมจำได้ผมก็ทักแหละครับถ้าใส่เสื้อทักแน่นอนแต่ถ้าไม่ใส่เสื้อก็ไม่กล้าทักนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เจอผมก็ทักบ้างแล้วกันนะครับใส่แมสแล้วหน้าตาจะเป็นงี้นะ หัวละล้าน <laughs> <laughs> สวัสดีโชคดีตลอดกาลนะครับสวัสดีคุณประยง มินอ๋ออยู่มินบุรีมินบุรีไม่ค่อยได้ไปเลยคุณประยุทธ์ มินบุรีไม่ค่อยได้ไปเลยนะครับ ยังไงเสีย ถ้าเจอทักแน่นอนครับหล่อครับโอ้โห ให้เสื้อฟรีซะดีมั้ง เดี๋ยวถ้ายอดถึง500ตัวนะครับ ผมแจก พระดีกว่า ยอด500ตัวเดี๋ยวผมแจกพระนะครับ ใครที่สั่งเสื้อนะครับ คอยติดตามดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเล่นเกมนะครับ ใครที่ยอด เนี่ยครับ ถ้ายอดถึง500ตัวเดี๋ยวผมจะแจกพระสำหรับสมาชิกที่สั่งเสื้อนะครับ ผมแจกพระแจกองค์นี้เลยเนี่ยแจกองค์นี้เลย ยอดถึง500ตัวนะครับ ยอดครบตอนนี้ยอดไปน่าจะ300แล้วมั้ง ถ้าแจก เดี๋ยวผมจะให้ติดตามให้ดีเดี๋ยวผมแจกพระองค์นี้แจกฟรีเลยสำหรับสมาชิกที่สั่งเสื้อนะครับ เก็บสลิปไว้ดีๆนะเก็บสลิปไว้ดีๆ <laughs> เป็นหลักฐานนะครับ ถ้าเกิดว่าชนะเกมเล่นเดี๋ยวผมจะเล่นเกมอะไรสักอย่างแหละ แจกสำหรับสมาชิกที่สั่งเสื้อนะครับแจกพระองค์นี้นะครับฟรีๆเลยนะครับดูชัดๆ <laughs> นี่ ใครที่สั่งเสื้อนะครับ เดี๋ยวครบ500ตัวนะผมแจกพระองค์นี้ฟรีๆ สวยไหมสวยไหมดูใกล้ๆดูใกล้ๆเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม แจกเอาไปนะครับ หลวงพ่อพัดบุญญกาโมนะครับค้าขายดีเมตตามหานิยมนะครับ เนี่ยผมแจกเลยนะครับผมแจกส่วนตัวด้วยนะ ผมไม่ใช่ได้ตังอะไรหรอกแต่ผมจะแจกนะครับ สำหรับสมาชิกที่สั่งเสื้อตัวนี้นะครับที่สั่งเสื้อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวน้องๆแอดมินมาบอกว่าพี่ครบ500ตัวแล้วเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สด แล้วก็แจกพระองค์นี้ครับ นี่องค์นี้นะครับองค์นี้ รอติดตามนะครับรอติดตาม ก็แค่นี้ก่อนแจกทุกคนเหรอคะแจกทุกคนก็เจ๊งสิคะคุณกันนิกา <laughs> วัดดวงเสี่ยงโชคอาจจะแจกมากกว่าอาจจะแจกสัก ห้าคนแจกสัก5คน แจกสัก5เหรียญกันแล้วกันผม ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า มันสนุกผมก็อาจจะแจกถึง10ก็ได้นะ ถามว่าผมได้อะไรผมไม่ได้อะไรหรอกได้ความสนุกสนานกับเพื่อนๆนี่แหละนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูยอดก่อนรอดูยอดก่อนยันวันที่13อ่ะวันที่14กุมนัดกันเลย14กุมภาเดี๋ยวผมมาไลฟ์สด แจกพระ แจกสำหรับคนที่มีสลิป สั่งซื้อเสื้อ แจกสำหรับคนที่มีสลิปสั่งซื้อเสื้อ ผมแจกแน่นอนแต่อาจจะมีรางวัลอะไรมากกว่านั้น อาจจะแจกตู้เย็นโทรทัศน์พัดลมก็ได้ ถ้าถึง1,000ตัว เล่นกันสนุกสนุกนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับไม่ได้มีอะไรเดี๋ยวมันจะเป็นความสนุกสนานเป็นกิจกรรมร่วมกันว่างี้ดีกว่านะครับ เพราะว่า ก็รู้อยู่แล้วเสื้อราคา300คงมาทำอะไรมากมายไม่ได้หรอกเจอค่า ต้นทุนค่าขนส่งค่าแพ็คค่าอะไรก็หมดไปเยอะแล้วครับ <laughs> เราไม่ได้เอาจากตรงนั้นมานะครับแต่ผมจะแจกส่วนตัวในฐานะที่สมาชิกให้ความร่วมมือและอยากให้เพื่อนๆได้เสื้อไปใส่กันเท่านั้นเองนะครับ สวัสดีครับคุณตั้มนะครับสวัสดีครับคุณบี บีไปประมูลประกาศยังเฟซส่วนตัวพี่อ่ะเนี่ยพี่เปิดประมูลอยู่นะบี เที่ยงนี้หมดเวลาเหลือเวลา14นาทีเองบีเนี่ย พี่เปิดประมูลเหรียญนี้อยู่นะบีไปดูด้วย เข้าไปดูในเฟซพี่กันแล้วกันนะครับ เหลือเวลา14นาทีเนี่ยจะปิดการประมูลแล้วนะ อันนี้นะบีนะบีเข้าไปดูด้วยนะครับ เรียนถามครอบครัวเดียวกันลงแผงเดียวกันบอกองใช้ QR อันเดียวได้ไหมไม่ได้ครับคุณโชติพัฒน์ QR เนี่ยมันเป็น QR ของใครของมันมันเป็นการเหมือนกับประมาณว่าสมมติว่าคุณขายของลูกคุณก็ยิง QR ลูกคุณขายของเมียก็ยิง QR เมีย ขายของตัวเองก็ยิง QR ตัวเองนะครับพยายามยิงถัวเฉลี่ยออกไปนะครับเพื่อทำให้มันเป็นหลักฐานว่าคุณทั้ง3คนเนี่ยมีการขายซื้อขายสลากอย่างแท้จริง นะครับไม่ใช่ว่า เอา QR อันเดียวเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเอาของลูกของเมีย ส่งยกกล่องไปขายเนี่ย อันนี้เราพูดกันตรงๆเลยนะ ถ้าบอกว่าเอ้ยสามารถยิง QR อันเดียวได้คุณยิง QR คุณอันเดียวนะอีก2 QR เนี่ยคุณไม่ยิงก็เขาก็สันนิษฐานว่าคุณเนี่ยเอาหวยไปขายให้คนอื่นนะครับ อย่างนี้นะครับคุณโชติพัฒน์เป็นอย่างนี้นะครับแต่ QR เนี่ย ขายแผงเดียวกันก็ได้แต่ QR เนี่ยมันสามารถทำมาเป็น3อันได้ วันนี้คุณ อยากยิง QR ของคุณคุณก็เอา QR คุณมาตั้งวันพรุ่งนี้คุณอยากยิง QR ของเมียคุณคุณก็เอาของเมียคุณมาตั้งนะครับคุณโชติพัฒน์ เป็นแบบนั้นนะครับมันช่วยเฉลี่ยในการขายถามว่าทั้ง500ใบไหมเขาก็ไม่ได้ฟิกทั้ง500ใบนะครับเอาตามที่เราทำได้นะครับ ตามสะดวกนะครับ สวัสดีคุณทีมสวัสดีคุณเบลสวัสดีคุณวุฒินะครับ ผมไปแล้วเดี๋ยวขับรถไปด้วยดีกว่า ก็ยังไงเสียอย่าลืมเรื่องเสื้อนะครับ14 กุมภาผมมาแจกพระคนที่ มีสลิป สั่งจองเสื้อเก็บไว้ให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวผมมาแจกมีของขวัญมาแจกนะครับของขวัญมาแจก14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ เดี๋ยวผมมานัดอีกทีนะครับตอนนี้ขอขับรถก่อน บ๊ายบายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ